เรื่องนี้คนเขาก็พูดพูดถึงกันอื้ออึงเหมือนกัน
อืม
ไปทำพิธีเห็นบอกน่าจะเป็นลงนะมั้ง
เดี๋ยวเมื่อวานเราก็เพิ่งพูดถึงเรื่องทำพิธีที่ไปยงไปเหยียบใช่ไหม
เหยียบ อ่าเหยียบบนแคร่แล้วก็รักษาโรคแต่ว่างานนี้เสริมเสน่ห์ค่ะลงนะเสริมเสน่ห์แต่คนที่ทำพิธีเป็นพระไง
อืม
และส่วนใหญ่สาวๆชอบไปทำกลายเป็นว่าจังหวะที่จะต้องลงนะคนไปจับสังเกตบอก พระเนี่ยเอานิ้วจิ้มที่หน้าผากสีกาหรือเปล่าคุณผู้ชมดูพวกคลิปใน ติ๊กต็อก ก่อนก็แล้วกัน
ครับ
เพราะเหตุการณ์นี้เขาบอกอยากจะให้สื่อตรวจสอบหน่อยนะคะถ้าเป็นพระจริงๆมันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหม ใช่พระไหมเนี่ย
อ๋อ แต่สีจีวรก็เอ่อสีสีกลัก
แปลกเนาะ สีเหมือน เออสีเหมือนทางภาคเหนือสีเหมือนพวกครูบงครูบา
อืม
เนี่ยค่ะแล้วก็เห็นบอกมีการเปิด channel ของวัดในการแชร์คลิปอะไรต่างๆเพราะ
โอ้มีเปิด channel ด้วย
คนดังเนี่ยเขาไปทำกันหลายคนบางคนเป็นเน็ตไอดอลบ้างบางคนเป็นนางงนางงามก็ไปทำพิธีแบบนี้กันแต่ปัญหาคือตอนที่ทำพิธีบางทีต้องเขียนมือบางทีต้องจิ้มหน้าผากโดนตัวกันหรือไม่ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมน้องดนค่ะเดินทางไปที่วัดใหม่สุประดิษฐารามอยู่นี่เองนครปฐม
อ๋อ ครับ อ๋อ
พระใส่จีวรสีนี้เหรอ
โอ้ ไม่ค่อยเห็นนะ พระเอ่อวัดที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยนะเราจะใส่จีวรสีประมาณนี้ ซึ่งเบื้องต้นเราได้คุยกับพระอาจารย์ไก่ด้วย พระอาจารย์ณรงค์รัตน์เขมวโล คือเป็นพระลูกวัดที่ประกอบพิธีเนี้ยเขาบอกว่าพิธีที่เห็นในรูปเนี่ยคือปิดทองคำแท้ เปิดดวงเศรษฐีพระสีวลีเรียกทรัพย์ วัดเนี้ยเขาเป็นวัดท่องเที่ยวคือ
อ๋อ
ที่ผ่านมาก็จะมีฆราวาสมาขอให้ประพรมน้ำมนต์ให้ลงนะหน้าทองให้เสริมความเป็นสิริมงคล ที่บอกเป็นวัดท่องเที่ยวเนี่ยคือนักท่องเที่ยวเขาก็จะมาแล้วก็จะมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาเสริมดวงชะตาค่อนข้างเยอะพอเป็นข่าวไปพระชั้นผู้ใหญ่เห็นแล้วบอกว่ามันไม่เหมาะสมกับสมณภาพของสงฆ์ก็เลยให้ปรับเปลี่ยนบอกว่าหลังจากนี้ให้ฆราวาสหรือลูกศิษย์มาแปะทองให้กับชาวบ้านแทนพระสงฆ์จะดีกว่าไหมโดยให้พระลูกวัดเจิมหน้าผากให้กับชาวบ้านแล้วก็ใช้ไม้เจิมแทนไม่ต้องเอานิ้วไปสัมผัสตัวแต่พิธีกรรมนี้เอาจริงๆคือเป็นพิธีกรรมที่ทำณหน้าทองแล้วเพิ่มความเป็นสิริมงคลเท่านั้นเองมันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้รู้สึกขุ่นข้องหมองใจชาวพุทธหรือไปทำให้พระรู้สึกไม่ดีไปมากกว่านั้นหรือรู้สึกเกินเลยแต่อย่างใดเอ้าลองฟังเสียงของทางด้านพระสงฆ์นะฮะที่ทำพิธีนี้พระอาจารย์ณรงค์รัตน์เขมวโลฮะ
รดน้ำมนต์ให้หน่อยอาจารย์เจิมหน้าให้หน่อย ช่วงนั้นเป็นช่วงแรกๆ พอหลังจากมีข่าวไปแล้วเนี่ยพระผู้ใหญ่ท่านก็เห็นดู ท่านก็ติงอย่าใช้อย่าใช้พระนะ ทางเราก็เลยเปลี่ยนทั้งหมดเป็นฆราวาส อันนั้นอย่างที่บอกแหละเป็นช่วงแรก เนาะต้องเข้าใจนิดนึงบางทีมันทุกอย่างอ่ะมันปัจจุบันทันด่วน เรียกใครได้ก็เรียกนาทีนั้นนะนะ แล้วภาพมันออกไป เป็นไม้มะขาม จ้ะก็เจิมหลีกเลี่ยง เป็นสิ่งที่ใช้หลีกเลี่ยงโยมด้วย จ้ะ
นี่คือพระท่านก็บอกว่าทางวัดก็ให้มีการปรับเปลี่ยนนะ
อ๋อ อืม
แล้วทางฝั่งลูกศิษย์เองวันนี้เราได้คุยกับคุณวิริญญาโรจน์ทิตินนท์เป็นลูกศิษย์นะแล้วก็มาทำพิธีด้วยคือถ้าเปิดคู่ขนานกันไปกับตอนที่ทำพิธีเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าคือพิธีเนี้ยคือตัวเองเชื่อแล้วก็ศรัทธาก็มีการกราบไหว้พระสีวลีในวิหารด้วยถวายสังฆทานเสร็จทำพิธีขอขมากรรมแล้วก็ลงนะหน้าทองตอนแปะเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นเลยนะฮะว่าทางด้านของพระเนี่ยคือเขาจะมีไม่ได้ถูกเนื้อต้องตัวจะมีเหมือนกับเนี่ยเป็นไม้อันเล็กๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ค่อยๆแตะสัมผัสไปกับแผ่นทองเพื่อที่จะติดบริเวณหน้าผากแล้วก็ฝ่ามือคือรู้จักพิธีนี้เราก็ถามว่ารู้จักวัดนี้มาจากไหนเนี่ยเขาบอกอ๋อดูจากโซเชียลเห็นจาก
อืม อ๋อ
ติ๊กต็อก แล้วเคยมาทำพิธีเนี่ยสามครั้งละทำแล้วรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นก็เลยมาทำอีกเอ้าลองฟังดูฮะ
อืม
มันมันเป็นเกี่ยวกับความเชื่อมากกว่าค่ะทำแล้วสบายใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หนูมาสามครั้งครั้งแรกพาพี่สาวพาเพื่อนรอบนี้พาแม่มา
แม่มาสองครั้งแล้วเหรอ
แม่มาสองครั้ง เห็นว่าวัดมันร่มเย็นดีแล้วก็แบบท่านอาจารย์เขาก็เมตตาด้วยใครไม่มีปัจจัยก็สามารถแบบทำฟรีได้เลยอะไรเงี้ย เออมีวิธีตัดกรรมค่ะแล้วก็ลงนะแล้วก็มีวะไหว้พระสีวลีตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็มีข้างในก็มีพระ
มีมีท้าวเวสด้วย
เออท้าวเวสแล้วก็องค์พญานาคค่ะ
คือคุณผู้ชมตามพิธีอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เราไม่ก้าวล่วงแล้วกันนะคะแต่วันนี้ไปสอบถามพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วหลวงพ่อพระพยอมให้แนวคิดมาแบบนี้หลวงพ่อบอกจากที่ดูเนี่ยพระที่ทำพิธีอายุก็ยังไม่มากแล้วการทำพิธีลงนะหน้าทองมันก็มีหลายแบบอย่าเป็นผีเน่ากับโลงผุและเป็นผู้หญิงก็อย่ายื่นหน้ายื่นตาไปให้พระเป็นพระอย่าหมิ่นเหม่ไปเกี่ยวข้องกับพรหมจรรย์ทุกอย่างจะได้บริสุทธิ์
เพราะใช้คำว่า ศิษย์นอกครู ธรรมดาแล้วเขาถือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระบรมครู นั้นครูเสกครูสวด ครูเสก ครูเจิม ครูศักดิ์ นี่เป็นครูที่ นอกจากพระบรมครู เพราะฉะนั้นถ้าพระคุณเจ้า แต่ละวัดคิดจะทำอย่างเงี้ย ถ้ารักษาประเพณีเดิมก็คือพวก เอาดอกไม้ธูปเทียนเอาดอกบัวก็ก็อะไรก็ว่าไป แต่ทางวัดเราเนี่ยเราไม่ทำเด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นอเนสนา เป็นการหากินหลายแบบหลายวิธีของพระ พระในนอกจากบิณฑบาตฉันก็พอแล้ว อย่าไปหาวิธีอื่นๆมา ครอบงำตัวเองให้มันเสียภาพลักษณ์ความเป็นพระเลย กลิ่น และสัมผัส เนื้อหนังเนี่ย เป็นสิ่งที่ครอบงำจิตใจบุรุษ ที่สุดเลย และก็ตัดตรงกันข้าม ไม่มีรูปอะไรจะครอบงำจิตใจบุรุษสตรีถ้าก็รูปของบุรุษเสียงของบุรุษกลิ่นของบุรุษสัมผัสของบุรุษ สติก็สะทกสะท้าน หวาดหวั่น นี่พระภิกษุทำอย่างเงี้ย จะไม่หวาดหวั่นเลยก็ต้องเป็นพระอรหันต์
พระผู้ใหญ่ติงมา
อ่ะ โอ้แต่จริงๆนะคือมีวัดบางวัดในจังหวัดนครปฐม
ค่ะ
ก็เคยเห็นกับตาที่วัดที่เขาจะสักเยอะๆรับสักเนี่ยก็สักให้กับสีกา
อือฮึ อืมอืมอืม อืม
แล้วก็เอามือจับแล้วก็สักแบบสักแบบโบราณอ่ะ
อ๋อเออเออเออ
ก็ก็เออก็ไม่มีอะไรที่จะมาคั่นมาบังเหมือนกันแล้วผู้หญิงบางคนสักแบบคือเปิดสายเสื้อในสักด้านหลังด้านอะไรแล้วก็เห็น
เหรอคะ โอ้ตายแล้ว คือเวลาเราเห็นน่ะเราก็ไม่อยากจะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากแต่รู้สึกว่าถามว่าเหมาะสมไหมพระแตะตัวสีกายังไงอ่ะมันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
ครับ ครับ